น้องๆคนไหนที่คิดจะมาเป็นตำรวจทหารทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยพร้อมที่จะสละชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ในหลวงท่านให้รักชาติรักแผ่นดินแล้วก็ให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนให้เป็นคนมีวินัยแล้วก็ให้แก้ไขในสิ่งผิดคนเราผิดพลาดได้ครับแต่อย่าให้บ่อยมีความเชื่อมั่นในสถาบันแล้วก็ให้มีความเด็ดขาดเข้มแข็งต่อภารกิจที่ตัวเองรับเพราะท่านคือทหารอาชีพท่านทรงกระโดดลงฮอแล้วก็วิ่งเข้าหาข้าศึกด้วยตัวเองนี่เป็นมหากษัตริย์ที่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้นักรบทั้งหลายได้ยึดถือท่านเป็นแบบอย่างและท่านเป็นมหากษัตริย์ที่มีวินัยไม่ชอบคนที่ละหลวมไม่ชอบคนโกงแผ่นดิน นี่คือสิ่งที่ทหารควรที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ยึดถือและนำไปปฏิบัติและจะทำให้ประเทศชาติเรามีหลักมีแก่นที่จะยึดถือแล้วก็คุ้มครองอธิปไตยของเราได้